สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขูสุขคนครับ มาพอกันคือเรากับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับ วันนี้กินผู้เดียวตามเคยพี่น้องน้องเบียร์ พักผ่อนเอาน้องว่าอยู่อยู่ในบ้านครับ วันนี้กสิมี อุ้ยตัวก่อกวนแม่ ขอโทษขออภัยเด้อครับวันนี้ซิมีเป็นขัวแมงจีซ้อน สมผัก แจ่วข่าแม่แล้วก็สมปลาครับพี่น้อง สมปลาหน่อย เป็นบ่พี่น้องบ้านเฮาเขาเอิ้นสมปลาหน่อยเด้ กินกับบักพริก แจ่วข่าครับนี่แจ่วข่า นี่สมผักพี่น้อง น้ำลายแตกอ่ะผักกับก็สิมีบักเขือบักแตงบักมะระบักแข้งพี่น้องบักแข้งบ้านเฮาบักเขือพวงเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องครับ ไปกินน้ำกันไปแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยตัวก็ควรดอกขอโทษขออภัยเด้อครับผมพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อครับ อยู่บะอยู่ไสก็มีหลายไปอุบลก็มีครับพี่น้อง เอาแจ่วข่าก่อนพี่น้อง อืม ผมผัก อืม แซ่บครับ สมผักนี่ย่าย ขั้นให้ พี่น้อง พอปีกออกแล้วพี่น้อง <laughs> น้ำมันแหลกๆเอา อืมอืม อันนี้ต้องกับบักพริกด้วยพี่น้อง สมไปหน่อยอันนี้ต้องกับบักพริกด้วย อืม อืม บักพริก บักพริกอยู่สวนพี่น้อง สมัยแต่ก่อนเนี่ย แม่งไม่เนี่ยหลายแล้วพี่น้อง อ่าฝนนี่เอาไฟแมงดาไปไต่รถ ครับ ส้มปลาแซ่บแห้งครับ ผมผมก็เอามาใส่กระปุกไว้ โดนเลยเด้พี่น้อง ต้องใส่กระปุกไว้ ครับ หอมหมกพริก เงียบจังน้อยพี่น้อง เดี๋ยวลงหน้า ช่วงเนาะ กลับมาบ้านเด้อครับผม <laughs> กลับมาอยู่บ้านครับ อืม มาละ ของหมักผมเนี่ยพี่น้อง แจ่วขาก็แซ่บ นี่ก็นี่ก็ท้ายตอน ไข่เที่ยงเนี่ยพี่น้อง แซ่บๆครับหิวข้าวกัน อืม แม่งอย่างมันทำ อืม อืมขอโทษครับผม <laughs> แซ่บ มาแข่งครับ เดี๋ยวมาจากบ้านพ่อเฒ่าอยู่บน <laughs> ต้นมันไงนะครับ หายาก อันนี้เนี่ย มันซ่อนแต่หน้า อยู่อุดร เอามาฝาก ฟีดไว้ หนามันครับพี่น้องมันจังแสบคันมันหนามันมันมันกับมัน ไม่เห็นแบบผมก็ฟีดไว้น้ำกินผมก็ไม่ให้กินครับพี่น้องมันกับมันคือเก่า อืม อืมครับ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องกับเจียวเจียวขา <coughs> อืม ตัวกลัวคนกันไรครับ ของอีสานบ้านเฮานี่กินจังได๋ก็ จะเรื่องอาหารเนาะพี่น้องเนาะข้าวเหนียวนี่เบิดติ๊บเลยเด้อ แม่งไม่ตำแจ่ว มัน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 เป็นของคู่กันมาแต่โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปลาส้มโอ้แซ่บแห้ง ออกส้มๆนัวๆ ใส่ชูรสจังหน่อย มันแบบ สอบความเค็มลงมาพี่น้องสอบความนัวลงมามันนัวลงมา ใส่ใส่ชูรสหน่อยตัวถ้า สมัครได้แล้วถ้าเป็นธรรมชาติก็บ่ต้องใส่อะไร แล้วแต่พี่น้อง ปลาส้มนี่ส่วนมากเพิ่นเอาอยู่ตรงเนี่ย แบบผมเตือนตรง ดักปลาหน่อยปลาใหญ่ ตักแล้วเอาปลาหน่อย มาเฮ็ดผสมพี่น้อง นี่แหละนี่แหละอีสานบ้านเฮาแท้พี่น้อง ครับ อืม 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 แจ่วข่าก็แซ่บ ส้มผักก็แซ่บพี่น้องไม่ใช่แจ่วแซ่บ มากินนำกันนะครับเด้อ กินอยู่หลังบ้านนะพี่น้อง บรรยากาศหลังบ้านครับ กินอยู่บ้านกินอยู่หน้าบ้าน แสงมันหลายโพดเดี๋ยวแว่นตาผมสีดำเดี๋ยวพี่น้องสิว่าอีก <laughs> กินอยู่หลังบ้านนะพี่น้องมันจังไข่เนี่ย อืม กับลูกโดดคักขนาดเลย พี่น้อง อืม ผสมผสม บ้านเขาเอิญ อืม กินหยังกะยาแล้วพี่น้องว่า มีแจ่วมีประจอมเนี่ย มันเลยไม่ผักกลับ กินกับแจ่วเนี่ยมันแซ่บเลยพี่น้อง อืม ติดใจปลาจอมซะแล้ว ปลาจอมกับย่ายเอามาให้แม่ผมมาให้ กับก็บอกพริกหอมหอมพี่น้อง ปลาจอม ครับ ปลาแดกต้องแซ่บด้วยพี่น้องเลยปลาจอมต้องแซ่บด้วย เจ้ามักย่างดี กับกระบอกพริกเป็นหน่วย มันเป็นของคู่กันพี่น้อง พี่น้องเจ้าบักโกป่ะครับ ผู้ใดรู้จักเนี่ย ผู้ใดเคยกินเนี่ยบักโก บักโกก็ไปปลาแดกนั่นแหละปลาส้มล่ะ ปลาแดกส้ม บักพริกหน่วย ตะไคร้ซอยกินเป็นเจียวนะพี่น้อง กินเป็นเมียงนะเมียงแตะกอน สมัยแตะกอนบักโกเด้คนสมัยแตะกอนจึงหูจักครับ เอาใบบักฮุง ใบอ่อนมาฮุง มาห่อ บักโกเนี่ย ปลาแดกต้มเนี่ย ลงบักพริกกัดโอ้ยตะไคร้จังซี่ครับพี่น้องแซ่บ หืมแซ่บพี่น้อง อืม โดดเผ็ดแห้ง แต่ก็หอมพี่น้องบักพริกบ้านเฮานี่หอม หอมแบบกินบักพริกแบบ พี่น้องรู้จักบักพริกสามเดือนบ่ มันจะหอมครับพี่น้อง หอม หืม ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่กินเหลือ ที่กิน บ่เบิดมื้อนี้กินผู้เดียว เพราะว่าคันเอามาหน่อยมันก็สิบ่งามพี่น้องก็เลยจัดแบบให้มันหลายๆเต็มที่นะพี่น้องเนาะ มันจะเบิ่งเป็นตากินนะพี่น้องจังได๋ก็กราบขอโทษขออภัยถ้าว่าบ่ถูกต้องหรือกินบ่เบิดหรือกินมูมามนะพี่น้องเนาะคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ